สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปเรียนรู้นะครับวิธีการนำพรีเซ็ต ที่ท่านได้จากผมไปครับ ในคลิปนี้ก็คือ MARANI DPA สองหกศูนย์ P Plus นะครับในการติดตั้งพรีเซ็ตท่านจำเป็นที่จะต้องเชื่อมสาย ยู เอส บี เข้ากับคอมนะครับแล้วก็ทำการติดตั้งโปรแกรมควบคุม ซึ่งผมได้เฮ็ดคลิปติดตั้งโปรแกรมควบคุมไว้แล้วนะครับจังใดก็ย้อนคลิปกลับไปเบิ่งซึ่งในคลิปนี้ก็สิเป็นการนำพรีเซ็ต ระบบสองทางแล้วก็สามทาง ไฟล์ที่ท่านได้รับนะครับสองไฟล์ เอาไปติดตั้งจังใดนะครับบางท่านก็เฮ็ดยังบ่เป็นก็เลยต้องเฮ็ดคลิปนี้ให้ทุกท่านได้ เฮ็ดตาม ว่ามีวิธีการเฮ็ดจังใดรวมไปถึงการเรียกนะครับเรียกใส่พรีเซ็ต ระหว่างระบบสองทางและสามทางบางท่านอยากจะเปลี่ยนกลับไปกลับมา ก็เรียนรู้นำกันในคลิปนี้ก่อนอื่นครับท่านอยากจะได้ MARANI DPA สองหกศูนย์ P Plus นะครับติดต่อสอบถามพูดคุยกับผมก่อนได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับหรือแอดไลน์ ไอ ดี ที่เบอร์เดียวกันนี่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ รุ่นนี้คือ ดี พี เอ สองหกศูนย์ P Plus นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับราคาโตเครื่อง ครอสรุ่นนี้ ดี พี เอ สองหกศูนย์ P Plus หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ เป็นครอส สอง in หก เอาครับ สามารถ test ระบบสองทางสามทาง หรือสี่ทาง mono ก็แล้วแต่จะออกแบบนะครับ ก่อนอื่นมาเปิดเครื่องกันครับ ซื้อมาไหมนะครับเปิดเครื่องครั้งแรกอยู่หน้าจอครับจะขึ้น ทู in หก out P plus สองคูณหก Speaker Processor ครับเขาจะขึ้นตัวหนังสือภาษาอังกฤษแบบนี้ ด้านหน้าก็สีมีไฟสีแดงๆแบบนี้นะครับ สีแดงๆแบบนี้หมายถึงมิวหรือปิดเสียงไว้อยู่ อันนี้เป็นเครื่องแกะกล่องใหม่ครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทครับ เมื่อ ท่านเปิดเครื่องมาเรียบร้อยพร้อมที่จะใช้งานเขาจะขึ้น ทู in หก out P plus default นะครับ default ก็คือ preset เริ่มต้นนะครับ preset เริ่มต้น ยังบ่ทันได้จัดการเอียงเลยนะครับนี่คือเป็นของใหม่ ไปเบิ่งที่คอมกันครับเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี เรียบร้อยนะครับการติดตั้งโปรแกรมคงจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งในคลิปนี้เมื่อท่านได้รับไฟล์จากผมไปแล้วนะครับ ท่านก็ดาวน์โหลดไปเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ท่านจะเก็บไว้นะครับก็แล้วแต่จะเก็บอยู่ใส แล้วแต่แต่ละท่านนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ ดี พี เอ สองศูนย์ อาร์ ที เอ Plus ดี พี เอ สองศูนย์ P Plus ใส่โปรแกรมควบคุมโตเดียวกันครับทุกมือนี้เพิ่นพัฒนาใหม่แล้วนะครับ แต่ก่อน ตัว P ก็สิเป็นตัวนี้ตัว อาร์ ที เอ ก็สิเป็นตัวนี้แยกกัน แต่ณปัจจุบันอยู่ในตัวเดียวกันครับเปิดขึ้นมาเลยครับ เมื่อเปิดโปรแกรม Control ขึ้นมาแล้วนะครับ จะเป็นหน้าต่างหน้าต่างเปล่าๆแบบนี้ครับ ให้ท่านไปคลิกที่แว่นขยายตรงนี้ครับ Search Device ครับ คลิกซ้ายทีนึง ขึ้นคำไอ้หน้าต่างนี่ขึ้นมาก็กดโอเคครับ นี่เขาจะ search หาเองเลยครับว่า รุ่นที่เชื่อมต่ออยู่นี่เป็นรุ่นหยังนะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ พี Plus เรียบร้อย ให้ท่านกดที่ ออฟไลน์สีแดงนี่เพื่อที่จะให้เป็นออนไลน์สีเขียวนะครับ กดที่ตัวสีแดงนี่เทื่อนึงครับ เขาจะทำการโหลดครับนี่ เมื่อโหลดแล้วหน้าเครื่องก็จะเปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนเป็น System Lock พี ซี Connection ครับ ให้ท่านดับเบิลคลิกที่รูปครอสเลยครับ ดับเบิลคลิก ขึ้นมาครับ นี่ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Control ของ ดี พี เอ สองศูนย์ พี Plus นะครับ ตอนนี้มีอยู่ครับนี่นี่สีแดงอยู่ท่านสังเกตเมื่อผมจะกดนี่ออก แล้วสังเกตอยู่หน้าเครื่องครับ ตึ๊บตัวนี้ก็ดับไป ตัวที่สอง ตึ๊บดับไปคือกัน ตัวที่สามตึ๊บดับไป ตัวที่สี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บหกเรียบร้อยนะครับ วิธีการนำ preset เข้ามาใช้งานครับ เมื่อท่านได้รับไฟล์มาแล้ว ให้ท่านไปกดที่เมนูโหลดครับ เป็นรูปแฟ้มนี่คลิกซ้ายทีนึงครับ แล้วก็เลื่อนหาโฟลเดอร์ที่ท่านเก็บไฟล์นี่ผมเก็บไว้ตรงนี้เลยครับ ผมสั่งโฟลเดอร์ driver แล้วก็ MARANI DPA สองศูนย์ P Plus แล้วก็มี preset จังซี่นะครับ จะมีระบบ สอง ทางแล้วก็ สาม ทางครับ two way ป๋าร๊อคนะครับ แล้วก็ T three way ป๋าร๊อค อันดับแรกเอา two way ก่อนครับ คลิกที่ preset นะครับ preset จะเป็นนามสกุล .พี สองหก ครับ Open ครับ รอในการโหลดก่อนนะครับบ่โดนบันไดครับ รอสักพักนะครับ เมื่อเขาโหลด เสร็จสิ้นแล้วนี่คือ preset เข้ามาแล้วนะครับ preset เข้ามาแล้ว ผมได้จัดการจังไดระบบสองทางนะครับ Input นี่ Input L Input R ตามที่เห็นเด้อครับบ่สามารถอธิบายได้ Output หนึ่ง สอง เป็น Sub Bass ครับ สาม สี่ เป็นกลางแหลมครับห้า หกบ่ได้เห็นหยังนะครับห้า หกผมบ่ได้เห็นหยัง นี่คือระบบสองทาง เมื่อท่านโหลด preset เข้ามาแล้วครับ จะเซฟไว้ในเครื่องให้คงอยู่ในเครื่องตลอดเฮ็ดจังได กดคำว่า store ครับ ถัดมานี่ store จะเซฟไว้ preset ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือ สามสิบสอง ก็แล้วแต่นะครับ สามารถเซฟ preset ได้ทั้งเบิด สามสิบสอง preset ผมจะเอาไว้ preset แรกเลยแล้วกันนะครับ preset ที่ หนึ่ง เลย ก็สิพิมพ์ตรงนี้เข้าไป two way ป๋าร๊อคนะครับ Two way ป๋าร๊อค นี่ ตรง select position ก็สิเลือกเบอร์หนึ่งครับ แล้วก็กด store กด yes ครับ เขาจะทำการบันทึกลงในเครื่องครับ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปโหลดระบบ สาม ทางเข้ามาครับ three way ป๋าร๊อคครับ Open รอเวลาในการโหลดแป๊บหนึ่งครับบ่โดนเหมือนกันครับ ใส่เวลาบ่โดน preset ที่ผมเฮ็ดขึ้นนี่เป็น preset อยู่กลางๆนะครับ สามารถนำไปใช้งานกับระบบเล่นสด ระบบคาราโอเกะพิธีการได้เบิดนะครับ ได้เบิดผมเฮ็ดกลางๆไว้ เสียงเบสหนักแน่นเบสมาเป็นลูก เสียงกลางพุ่งลอย โดยเฉพาะเสียงร้องนะครับ แล้วก็เสียง hi-hat ครับ ใสซิบซิบนะครับ snare ดังป้งป้งลอยขึ้นมาชัดเจนครับ นี่คือระบบ สาม ทางครับ ผมจัดการแบบใดไปเบิ่งกัน Input L Input R เหมือนกันครับ Output หนึ่ง สอง เป็น sub bass ครับ สาม สี่ เป็นเสียงกลางครับ ห้า หก เป็นเสียงแหลม นี่ผมจัดการแบบนี้เด้อสำหรับระบบ สาม ทางครับ ไป store เหมือนเดิมครับ แล้วก็แก้เป็น three way ครับ แล้วก็ไปเลือก select position เป็นเบอร์ สอง ครับ แล้วก็กดคำว่า store yes นะครับเราสามารถที่จะเลือก preset ในโปรแกรมนี้ได้ อยากจะกลับไป preset ที่ สอง นะครับ หรือว่า preset ระบบ สอง ทางก็ไปที่ปุ่ม recall นะครับ ท่านจะไป preset ใดก็ตาม จะมาเลือกที่เมนู recall นะครับ คลิกซ้าย ในที่นี้มีอยู่สอง preset เท่านั้นนะครับ มี หนึ่ง กับ สอง ก็คือ หนึ่ง เป็น two two way ป๋าร๊อคนะครับ สอง เป็น three way ป๋าร๊อค ตอนนี้อยู่ three way ครับ จะเลือกไปที่ two way ป๋าร๊อคนะครับ แล้วกด recall ตรงนี้ครับ แล้วกด yes อีกที่หนึ่งครับ เขาก็สิทำการโหลด preset two way ป๋าร๊อคขึ้นมาให้นะครับ โหลดมาหรือยังมาเบิ่งกัน มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกันเรียบร้อยเป็น preset ที่ สอง แล้วครับ เอาเขาออกจากโปรแกรมครับ ออกจากโปรแกรมแล้วก็ปิดไปครับ ปิดออกไปปั๊บหน้าเครื่องครับ หน้าเครื่องจะขึ้นโชว์ two in หก out P พัด two way ป๋าร๊อคนะครับ นี่อยู่ที่ระบบ สอง ทางแล้ว กรณีที่อยากจะเปลี่ยนระบบ สอง ทางเป็น สาม ทางอยู่หน้าเครื่องครับ ง่ายๆเลยครับ กดไปที่ utility ครับเทื่อหนึ่งเลื่อนหมุนวนลูปใหญ่ไปทางขวา จะขึ้นโปรแกรม a utility ให้ท่าน enter ครับ จะขึ้นคำว่า recall a program นะครับ ให้ท่าน enter เทื่อหนึ่งครับ เขาจะขึ้นมา พี ศูนย์ หนึ่ง ครับ จะเป็น two way ป๋าร๊อค ซึ่งอยู่ใน preset นี้อยู่แล้ว ท่านอยากจะเลือกเป็น three way ระบบ สาม ทางกับหมุน volume ใหญ่ครับ ไปทางขวาปั๊บ พี ศูนย์ สอง three way ป๋าร๊อคนะครับ ได้แล้วเขาจะเลือก หรือเขาจะเลือก preset ใดๆนั่นนะครับ ที่ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่ ที่เขาเซฟไว้อีกก็ได้โดยวิธีการเดียวกันนี่ เมื่อเจอ preset ที่ท่านอยากจะใส่แล้วให้กด enter ครับ เขาจะถามว่า enter to recall กับ enter อีกครั้งหนึ่งเขาจะโหลดโปรแกรมครับ โหลดโปรแกรมเป็นระบบ สาม ทางหรือยังกด E S C E S C ครั้งหนึ่ง Three way ป๋าร๊อคเรียบร้อยนะครับสำหรับการเลือก preset ครับ มาเลือกเป็น สอง ทางอีกเช่นกันกด utility ครับ หมุน volume ใหญ่เทื่อนึงครับ โปรแกรมแล้วก็ enter นะครับ มา recall แล้วครับ ก็กด enter อีกเทื่อนึง เลือก two way บ่เลือกครับ กด enter แล้วก็ enter อีกเทื่อนึงครับ เขาจะโหลดโปรแกรมมาให้เฮาใส่การใช้งาน กด E S C E S C ครั้งเรียบร้อย พร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ การนำ preset ไปใช้การใช้งานนั้นบ่ยากบ่ง่าย แล้วแต่ท่านจะศึกษา แล้วแต่ท่านจะเบิ่งคลิป บางท่านเบิ่งคลิปบ่จบกับกดข้ามกดข้ามกดจิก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 ไปนี่บางที่ข้ามขั้นตอนกันตอนหนึงกะเฮ็ดบ่ได้กะทักผมมาว่าเฮ็ดบ่ได้นะครับ จริง ๆ แล้วคลิปที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งละเอียดนะครับ ละเอียดคักอยู่จังใดก็ฝากไว้นะครับ รับชมคลิปแล้วก็ศึกษานะครับ อยากจะได้ preset แบบนี้ อยากจะได้ preset คอร์สรุ่นนี้ MARANI DPA ยี่สิบ P Plus ไปใส่การใช้งานเมื่อท่านซื้อคอร์สมาแล้วบ่มี preset หยังใส่ติดต่อผมมาแล้วกันที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ หรือ add ไลน์ ไอ ดี มาเบอร์เดียวกันนี่ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ครับ อยากจะได้ preset ติดต่อสอบถามเขามาครับ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเองครับ preset สอง preset นี่ ห้าร้อย บาทนะครับ ท่านบ่ต้องไปงมเศร้างมมืดนะครับ เอา preset ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานใส่ได้เลยครับบ่ต้องไปตับปรับแต่งใหม่ก็ได้ ใส่ไปเลยกะได้คือเก่าแล้วแต่ท่านจะชอบจะมักหรือบ่นะครับกะตัดสินใจเอาตามคลิปที่ท่านรับชมแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเรียนรู้นำกัน ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งครับ เพื่อที่ท่านจะบ่พลาดคลิปจากผมครับป๋าร๊อคฅนทำเพลง เทคนิคดีๆ มาแนะนำกันอยู่เสมอครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ